นอย่างเมื่อตอนนั้นก็คือโอนยักย้ายไปบุคคลอื่น หรือแม้กระทั่งตัวเองไปเป็นเจ้าหนี้คนอื่น แต่ก็ไม่ยอมไปเรียกให้เขาชำระหนี้ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเขาชำระมาเงินมันมาอยู่ในกองทรัพย์สินของลูกหนี้แล้วเดี๋ยวเจ้าหนี้จะมาบังคับ อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ มันก็เลยมีกฎหมายเรื่องการควบคุมทรัพย์สินของลูกหนี้เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งจะอยู่ในมาตราสองสามสามอันแรกนะ เขาเรียกว่าการใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ ใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ นั่นก็คือหมายความว่า เราเป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้นะ และไอ้ตัวลูกหนี้เราเนี่ยกลับไปเป็นเจ้าหนี้ของบุคคลอื่น แต่อย่างที่อาจารย์บอกอะแทนที่จะไปใช้สิทธิเรียกร้องเพื่อเอาเงินนั้นกลับมาในกองทรัพย์สิน เพื่อที่จะได้ให้เจ้าหนี้เนี่ยสามารถบังคับ ชำระหนี้จากเงินนี้ได้ กลับเพิกเฉยไม่ใช้สิทธิเรียกร้องนั้น มันทำให้เจ้าหนี้เกิดเสียประโยชน์ ถ้ามันมีทรัพย์สินแค่นั้นนะคะ ดังนี้กฎหมายเขาก็เลยให้สิทธิ์เจ้าหนี้เลยค่ะ สามารถเรียกร้องในนามของตนแทนลูกหนี้ได้ เพื่อที่จะเอาทรัพย์สินตัวนั้นอะมาใช้ เว้นแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวโดยแท้ อันนี้จะไปบังคับเขาไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว อ่ะ ตัวอย่าง เช่น แดงเนี่ยกู้เงินดำไป ห้าพัน บาท แล้วแดงเนี่ยทั้งมีทั้งทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยอยู่ หนึ่งพัน บาท ทั้งเนื้อทั้งตัวที่อยู่ที่ตัวเองอะนะ พอไหม พอชำระหนี้ไหม <coughs> พอไหม
ไม่พอครับอาจารย์
อืม ไม่พอ เราก็ไปสืบข้อเท็จจริงมาพบอีกว่า ไอ้ตัวแดงเนี่ย ไปเป็นเจ้าหนี้ ขาวอยู่ สามพัน บาท เพราะฉะนั้นถ้าแดงไปใช้สิทธิเรียกร้องให้ขาวชำระหนี้ เงิน สามพัน บาทเนี้ยก็จะกลายมาเป็นทรัพย์สินของแดง ซึ่งดำสามารถทำไมคะ ฟ้องบังคับเรียกได้ถูกไหม แต่ปรากฏว่าแดงไม่ทำ แดงเพิกเฉย ไม่ใช้สิทธิ์ทวงเงิน สามพัน บาทจากขาว ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก เออ เพราะ เพราะไม่ต้องการให้ดำเจ้าหนี้มาใช้สิทธิเรียกร้องไง เอ้ย เพราะไม่ต้องการให้ดำมาใช้สิทธิ์บังคับเอาเงินตรงนี้ก็เลยทำเฉย เพราะว่าตัวของดำเนี่ยจะไป เอาเงิน สามพัน บาทจาก ขาว ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้นะ เวลายึดทรัพย์ต้องยึดเฉพาะของลูกหนี้ แต่กฎหมายรู้แล้วว่าก็ทั้งเนื้อทั้งตัวคุณมีอยู่ หนึ่งพัน แต่ สามพัน บาทคุณไม่ยอมใช้สิทธิเรียกร้องกฎดำก็เลยต้องมาช่องทาง สองสามสาม ค่ะ ก็คือมีสิทธิ์เข้าไปเรียกร้อง เอากับในขาว ในฐานะที่ตัวแดงเนี่ยเป็นลูกหนี้ แทนเลย เห็นไหม เพราะว่าแดงเนี่ยละเลยไม่ใช้สิทธิเรียกร้อง แล้วทำให้ตนเสียหาย เพราะว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวแดงมีทรัพย์สินอยู่นะตอนนี้แค่ หนึ่งพัน บาทกับหนี้ สามพัน บาท รวมกัน สี่พัน บาทยังไม่พอชำระหนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้ตาตัวดำเนี่ย มีเงินมีทรัพย์สินอื่นอยู่เนี่ยคุณก็ต้องไปบังคับตรงนั้นก่อนนะจะไปใช้สิทธิ์ให้กระทบกับบุคคลภายนอกไม่ได้นะคะต้องดูด้วยว่า ทำให้เกิดความเสียหายไหม นะตรงนี้ อ่าส่วนเพิกถอนการฉ้อฉลก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะมีการโอนขายที่ดินไปเราก็สามารถที่จะ อ่า ฟ้องขอเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้นะคะเพราะว่าบุคคลภายนอกต้องรู้อยู่ด้วยนะว่าจะทำให้เสียเปรียบอันนี้ก็ลองไปดูข้อเท็จจริงได้นะคะไอ้ตรงเนี้ยเป็นตัวอย่างที่อาจารย์พยายามเขียนแล้วก็หาตัวอย่างมาจะได้อ่านแล้วเราจะได้นึกภาพออกเนาะหรือแม้กระทั่งการรับช่วงสิทธิ์เช่นสัญญาประกันภัยอะค่ะรถยนต์ที่เราประกันภัยกันนะคะ เนี่ยจะเข้าลักษณะการรับช่วงสิทธิ์ก็คือ บริษัทประกันเขาก็จะจ่ายเงินให้กับไอตัวเจ้าของรถไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะรับช่วงสิทธิ์ นะไปเรียกเอากับคนที่ทำให้เกิดความเสียหายอ่าอย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะการบังคับ โดยการรับช่วงสิทธิ์หรือโอนสิทธิเรียกร้องอย่างที่อาจารย์บอกไปกี้จำได้ไหมเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ แต่ว่าก็ต้องแจ้งให้บุคคลภายนอกหรือว่าลูกหนี้ได้ทราบนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนโอนสิทธิเรียกร้องจากคนหนึ่งไปเป็นผู้รับโอนแล้ว <coughs> อันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง การควบคุมทรัพย์สินของลูกหนี้เริ่มเสียงเริ่มหายอ่ะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์กินน้ำก่อน <coughs>